สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว chalisa เกตุอ่ำ รหัส B หกห้าหนึ่งศูนย์สองสี่สี่ นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูในเรื่องของการเก็บรักษาสารเคมี แล้วก็วัตถุอันตรายของเคสที่ สิบหก กันค่ะ ก็มีการออกแบบโรงงานจัดเก็บสารเคมีดังนี้เลยนะคะ ก็เมื่อเราเข้าโรงงานมานะคะ ทางขวามือเนี่ยก็จะเป็นห้องเก็บสาร corrosive liquid นะคะ ก็จะเป็นสารที่มีความเสี่ยงต่อการลุกไหม้เองได้นะคะ ในส่วนของห้องข้างๆนะคะ ก็จะเป็นห้องที่เป็นห้องก๊าซอัดนะคะ ก๊าซเหลวนะคะ หรือว่าก๊าซที่ละลายภายใต้ความดันนะคะ ก็ภายในห้องเนี่ยก็จะมีสารแอมโมเนียนะคะ ไดเมทิลามีนนะคะ ไฮโดรเจนไซยาไนด์นะคะ ห้องต่อไปนะคะก็จะเป็นห้องที่เก็บของแข็งไวไฟ ของแข็งติดไฟนะคะ สารที่ไม่ติดไฟที่มีคุณสมบัติการกัดกร่อนที่สามารถจัดเก็บอยู่ห้องเดียวกันได้นะคะ สารภายในห้องนะคะก็จะมีสาร Contaminated Laboratory Glassware นะคะ Used Battery นะคะ พี ซี บี Containing Liquid นะคะ Chemical Spill and Residue นะคะ แล้วก็สาร Sulfuric Acid ด้วยนะคะ ห้องต่อไปนะคะก็จะเป็นห้องที่เป็นสารที่ไม่ติดไฟนะคะ ที่มีคุณสมบัติของความเป็นพิษนะคะ ก็จะเป็นสาร contaminated salt นะคะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นพลาสเลพลาสติก แล้วก็มีในส่วนของรถขนย้ายนะคะ โบรมีนนะคะก็เป็นสารที่ไม่ติดไฟนะคะ แต่มีคุณสมบัติความเป็นพิษเหมือนกันค่ะ อันนี้นะคะก็จะมีประตูของทางหนีไฟนะคะ แล้วก็มีที่กดเหตุฉุกเฉินนะคะ เมื่อเกิดไฟไหม้ด้วยนะคะ ในส่วนของข้างบนนะคะ ก็จะมีเอาไว้ดูภายในโรงงานค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องสำหรับวัสดุกัมมันตรังสีนะคะ วัสดุกัมมันตรังสีนะคะ ก็ควรแยกจัดเก็บตามข้อกำหนดด้านความปลอดภัยของหน่วยงาน ไอ เอ อี เอ นะคะ แล้วก็ได้รับการอนุมัติจากหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ ห้องต่อไปนะคะก็จะเป็นห้องของสารออกซิไดซ์นะคะ ภายในห้องนะคะก็จะเก็บสารคลอรีนออกคลอรีนไดออกไซด์ไว้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าทางฝั่งนี้ก็มีประตูทางหนีไฟแล้วก็มีที่ให้กดเหตุฉุกเฉินเมื่อเกิดไฟไหม้เหมือนกันค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่ไว้เก็บของเหลวไวไฟนะคะ ก็จะมีสาร flammable liquid นะคะ electronic waste นะคะ แล้วก็ isocyanic acid นะคะ ในส่วนของห้องตรงข้ามนะคะ ก็จะเป็นห้องที่เป็นของเหลวไวไฟเหมือนกันค่ะ ก็จะมี แอซิอัลคิเลตนะคะ ก็จะมีไดออกเซน สเวน โซเวนนะคะ ในส่วนของห้องสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นสารเปอร์ออกไซด์อินทรีย์นะคะ ก็จะเก็บสารเปอร์แอซิติกแอซิดไว้นะคะ ภายในห้อง ในส่วนของข้างๆนะคะ ก็จะมีในส่วนของพาเลตพลาสติกนะคะ ก็มีรถขนย้ายนะคะ เมื่อเรานะคะออกมาทาง ด้านนอกนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีโรงจอดรถนะคะ แล้วก็มีถังขยะรองรับทางประตูนะคะ ก็จะมี เอ่อที่ดับเพลิงนะคะ แล้วก็ภายในข้างนอกเนี่ยก็จะมี หลอดไฟที่ให้ความสว่างด้วยนะคะ